3 2 1 พุทธมนต์จากวัดสำราญนิเวศพระอารามหลวงนะครับผม วัดที่2ครับ เป็นวัดบ่อชเนงตำบลหนองแก้วอำเภอหัวตะพานครับ วัดที่3น้ำพระพุทธมนต์จากวัดเก่าบ่อตำบลหนองแก้วอำเภอหัวตะพานครับ วัดที่4ครับ น้ำพระพุทธมนต์จากวัดอำนาจพระเจ้าใหญ่ลือชัยตำบลลืออำเภอลืออำนาจครับ วัดที่5วัดพระศรีเจริญตำบลหัวตะพานอำเภอหัวตะพาน ครับ วัดที่6วัดพระเหลาเทพนิมิตรตำบลพนาอำเภอพนาครับ วัดที่7วัดศรีชมพู่ตำบลนาว่าอำเภอปทุมราชวงศา วัดที่8วัดศรีบุญเรืองตำบลชานุมานอำเภอชานุมาน และวัดที่9วัดสี่แยกแสนเพชรตำบลหนองมะแซวอำเภอเมืองอำนาจเจริญครับ ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญขอบคุณเจ้าหน้าที่อัญเชิญน้ำพระพุทธมนต์จากสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอำนาจเจริญครับขอบคุณอย่างสูงครับ ขออนุญาตปรับสถานที่นิดหนึ่งเพื่อความเรียบร้อยครับ กราบเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญท่านธนูสินชัยสิริประธานคณะกรรมการจัดงานนะครับได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานกราบเรียนเชิญครับท่านครับ
กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญด้วยความเคารพอย่างสูงกระผมนายธนูสินชัยสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญในนามของคณะกรรมการจัดงานประเพณี 22 และงานประจำปีของจังหวัดอำนาจเจริญประจำปีพุทธศักราช 2563 อันประกอบด้วยหัวหน้าส่วนราช การ ข้าราชการทหารตำรวจนายอำเภอทุกอำเภอผู้บริหารสถานศึกษาผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้ การจัดงานประเพณี 22 และงานประจำปีของจังหวัดอำนาจเจริญได้มีการจัดต่อเนื่องกันมาทุกปีนับตั้งแต่จังหวัดอำนาจเจริญได้รับการสถาปนาเป็นจังหวัดเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2536 เป็นต้นมา โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดงานเพื่อแสดงออกถึงประเพณีวัฒนธรรมภูมิปัญญาและวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่น ที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและส่งเสริมกลุ่มอาชีพต่างๆของจังหวัด เพื่อจัดหารายได้เป็นค่าใช้จ่ายในกิจการสาธารณกุศลของจังหวัดและดำเนินกิจการของเหล่ากาชาดจังหวัดในการบรรเทาทุกข์และช่วยเหลือราษฎรที่ประสบภัยต่างๆในการจัดงานประเพณี 22 และงานประจำปีจังหวัดอำนาจเจริญประจำปีพุทธศักราช 2513 นี้ ได้จัดในธีมงานสืบสานฮีตสัมพันธ์ศิลป์ผ้าพื้นถิ่นอำนาจเจริญโดยมีกิจกรรมต่างๆในงานประกอบด้วย การออกสลากการกุศลของเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญการออกร้านนิทรรศการ ซุ้มวัฒนธรรมของส่วนราชการทุกอำเภอและร้านจำหน่ายสินค้าโอท็อปผลิตภัณฑ์ชุมชน การแสดงและการประกวดของหน่วยงานของสถานศึกษาต่างๆณเวทีกลาง การประกวดและแข่งขันผลิตผลทางการเกษตรผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อป การแข่งขันกีฬาฟุตบอลประตูเล็กกีฬาฟุตซอลและเปตอง การแสดงของศิลปินที่มีชื่อเสียงการแสดงมอเตอร์โชว์และการจำหน่ายสินค้าของเอกชน โดยได้รับความร่วมมือจากทุกส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอำนาจเจริญเป็นอย่างดีในนามของคณะกรรมการจัดงานขอขอบคุณเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญประธานในพิธีได้กรุณากล่าวเปิดงานประเพณี 22 และงานประจำปีของจังหวัดอำนาจเจริญประจำปีพุทธศักราช 2563 ต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
นมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป ท่านอัยการจังหวัดอำนาจเจริญ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญทั้งสองท่าน ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลอำนาจเจริญ ท่านนายอำเภอทุกอำเภอ ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แขกผู้มีเกียรติ และพี่น้องชาวจังหวัดอำนาจเจริญที่เคารพทุกท่านครับ ผมทวีบุตรโพผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีฮีต 12 และงานประจำปีจังหวัดอำนาจเจริญ ประจำปีพ.ศ. 2563 ในวันนี้ และรู้สึกประทับใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เห็นความร่วมมือร่วมใจของส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ภาคเอกชน รัฐวิสาหกิจ และพี่น้องประชาชนชาวอำนาจเจริญ ที่ได้ร่วมกันจัดงานครั้งนี้ขึ้น วัตถุประสงค์ในการจัดงานตามที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ได้กล่าวมานั้นคงประจักษ์ต่อท่านทั้งหลายว่าการจัดงานครั้งนี้เป็นการรำลึก ถึงจังหวัดอำนาจเจริญของเราที่ได้รับการสถาปนาจังหวัดมาตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2536 นับจนถึงวันนี้จังหวัดอำนาจเจริญย่างเข้าปีที่ 28 และเป็นการหารายได้เพื่อใช้จ่ายในกิจการของเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อบรรเทาทุกข์และช่วยเหลือราษฎรที่ประสบภัยต่างๆ และเป็นงานที่แสดงออกถึงความรักความสามัคคีของพี่น้องชาวจังหวัดอำนาจเจริญทุกภาคส่วน การจัดงานประจำปีประเพณีฮีต 12 และงานประจำปีจังหวัดอำนาจเจริญ ถือเป็นงานประเพณีที่เพื่อสร้างบุญสร้างกุศลของชาวอำนาจเจริญอีกงานหนึ่ง เพราะรายได้จากการจัดงานและจากการจำหน่ายสลากกาชาดการกุศลของเหล่ากาชาดก็เพื่อช่วยเหลือสงเคราะห์บรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประสบภัยต่างๆ ขอชื่นชมส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ อำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ่อค้าพี่น้องประชาชนที่ให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนการจัดงาน ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องชาวอำนาจเจริญและผู้เข้าร่วมงานจะได้รับความสุขสนุกสนานและได้สร้างบุญกุศลอย่างถ้วนหน้า ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก พระมงคลมิ่งเมือง บุญบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลรัตน์พระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์จงดลบันดาลประทานพรให้ท่านทั้งหลายมีแต่ความสุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ และในวันนี้และในปีใหม่ที่จะถึงเหมือนด้วย ขอให้การจัดงานครั้งนี้สำเร็จลุล่วงด้วยดีและบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ตั้งไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานประเพณีฮีต 12 และงานประจำปีจังหวัดอำนาจเจริญ ประจำปี 2563 ณ บัดนี้
เรียนเชิญท่านประจำกองกิจครับขออนุญาตได้ปรับสถานที่อีกนิดหนึ่งเพื่อความสะดวกในพิธีเปิดครับ ขออนุญาต 2 1
ตาวะ โหหิสยาสุจยมังคะเรอปราจิต ลังเกสีเสปตวิโภคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานัง คัปปัตโต ปะ ตาติสุนัขตันสุมังคลังสุปปาตังสุ ติตังสุขโนสุโม โตจะสุยิตังพระมจาริสุปทังกินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทังกินังปะทังกินังมโนกัมมังปณิติเตปะทังกินาปะทังกินานิกัตตวานรมันตาเต ปะทังกิเน
สาธุ
พี่น้องที่เคารพครับเราจะกล่าวคำว่าสาธุพร้อมๆกันครับ
ประเพณี
สา
ที่ 12 นะคะในช่วงของพิธีเปิดในครั้งนี้นะคะก็ขอร่วม อนุโมทนาสาธุได้นะคะจากทางบ้านด้วยนะคะผ่านทาง FM ความถี่
ครับผม
103.25 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ
ครับผมเสียงที่ท่านได้ยินอยู่ขณะนี้นะครับก็เป็นการถ่ายทอดสด จากทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยต้องกราบขอบคุณไว้ณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกส่วนครับ
ค่ะ
นะครับผมนะฮะตอนนี้โดรนขออนุญาตลงจอดนะเป็นโดรนตัวใหญ่มากนะครับก็หวังใจว่าทุกท่านคงจะได้รับบุญกุศลที่หลวงพ่อท่านเมตตาให้นะฮะสักครู่เป็นที่เรียบร้อยนะครับต้องขอบคุณอย่างมากมายขอบคุณทาง
ใช่ค่ะ
ผู้ดูแลเรื่องของโดรนนะ ทางเกษตรและสหกรณ์เป็นผู้ประสานงานอันยิ่งใหญ่ที่ได้เครื่องใหญ่ๆอย่างนี้มาประกอบพิธีต้องกราบขอบคุณอย่างสูงครับ
ค่ะ
และในโอกาสต่อไปนะครับท่านประธานในพิธี นะครับจะรับถุงผ้านะครับซึ่งตามโครงการอำนาจเจริญเมืองสะอาดนะครับตอนนี้โดรนมาอีกแล้วนะครับจะมอบถุงผ้าให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญผู้เป็นประธานในพิธีครับ
รอบหนึ่ง ค่ะ
โครงการอำนาจเจริญเมืองสะอาด 15:30 น.ได้ประกอบพิธีคิกออฟเป็นที่เรียบร้อยที่จริงถุงผ้าเราจะมีอย่างมากมายแต่วันนี้ขอเป็นตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญรับมอบถุงผ้าจากโดรนเป็นที่เสร็จเรียบร้อย ก็จะมอบให้ผู้อำนวยการ สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดอำนาจเจริญคือท่านว่าที่พันตรีณรินทร์ ปิ่นสกุลนะครับจะเป็นผู้รับมอบโอกาสนี้กราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ นะโอกาสนี้มีผู้ใจบุญ นะครับมีผู้ใจบุญที่จะมอบเงินสนับสนุนให้แก่เหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญของพวกเรานะครับ นะ ส่วนแรกนะครับค่าย